สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูก อันนี้เราปลูกเป็นบอนสีนะคะ ปลูกในน้ำค่ะ ในโหลในขวดในแก้วนะคะ ที่เราต้องการวิธีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพาบอนสีสวยๆของเรานะคะ ไปไว้ตรงไหนก็ได้ในบ้านนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าเราปลูกแบบไหนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปหาแก้วหรือโหลอะไรก็ได้ที่เราต้องการค่ะ อันนี้เราก็ไปได้เป็นแก้วกาแฟนะคะ แต่หูมันหักแบบนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกบอนสีกันค่ะ เอาที่แบบว่าไม่มีรูไม่มีรอยร้าวนะคะ ขังน้ำได้แบบนี้ค่ะ แล้วดาวก็มาหาบอนสีที่ดงบอนสีบ้านดาวเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยดาวปลูกไว้กับดินค่ะ ก็คือตรงนี้มันมีความชื้นอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ดินดีค่ะ พอได้ฝนก็ขึ้นมาตรึมเลยค่ะ ที่เห็นนี่เป็นชื่อวัวแดงนะคะ หน้าวัวแดง ใบเขาจะเป็นสีแดงๆสวยๆแบบนี้ละค่ะ เป็นง่ายนะคะ ดาวก็จะเลือกเอาหัว ไม่ต้องใหญ่ค่ะ เอาหัวที่ใบเขาเล็กๆก็พอนะคะ เพราะว่าที่ใส่เราอะมันเล็กแค่นิดเดียวเองค่ะ อันนี้ดาวก็ได้แล้วนะคะหนึ่งหัว ส่วนที่เรา ขุดกันเกินมานะคะ ก็ฝังไว้ที่เดิมค่ะ อันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะหนึ่งหัวใบเล็กๆน่ารักนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มปลูกกันเลยค่ะ หลังจากที่เราไปขุดหัวบอนสีมาเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือดินค่ะ นี่เราไปเอาดินนะคะ ที่แบบว่า เนี่ยค่ะ ดินโคลนแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับเละมากนะ เอาแค่แบบว่าพอแห้งๆแบบนี้ค่ะ เราใช้ดินแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในถ้วย ที่เราจะทำการปลูกบอนสีค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็นดินที่เขาใช้ในการปลูกบัวก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เอามาปลูกบอนสีได้ค่ะ อันนี้นะคะแรกๆก็ว่าจะใช้ช้อนตักดินขึ้นมานะคะ เอามาใส่แต่ว่าดินมันเหนียวค่ะ แล้วดาวก็ วันนี้ยังไม่ได้เตรียมถุงมือมานะคะ ก็เลย ไม่อยากจะใช้มือแต่ก็อดไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่ใช้มือนี่ท่าทางจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าขนาดใช้มือเนี่ยยังดินติดค่ะ เพราะมันเป็นดินแบบว่าเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ ก็คือเหมือนดินที่เราเคยใช้ในการปลูกบัวนั่นแหละค่ะ ใช้มือดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปล้างมือค่ะ อาจจะเละขอบๆหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดอีกทีนะ เดี๋ยวก็สวย เราก็จะใช้น้ำนั่นแหละ เอามานะคะ เป็นตัวช่วยในการทำให้ดินของเรามีความเรียบ แล้วก็เสมอกันค่ะ อันนี้เราก็ไปล้างขอบถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้น้ำนั่นแหละล้างค่ะ ทีนี้เราก็วางไว้นะคะ จนดินมีความแห้งนิดนึงนะคะ เวลาเราใส่น้ำลงไปเนี่ยน้ำจะไม่ขุ่นเลยนะคะ น้ำจะใส และนี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวบอนสีนะคะ เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาเองนะคะสำหรับการให้ปุ๋ยเนี่ย ก็เอาปุ๋ยเม็ดเล็กๆนะคะ ยัดลงไปตามดินข้างๆแบบนี้เหมือนการให้ปุ๋ยบัวเลยค่ะสำหรับการให้น้ำนะคะท่านผู้ชมก็แค่เอาช้อนเนี่ยตักน้ำ อันนี้เราสาธิตนะช้อนมันต้องใสๆดีๆกว่านี้หน่อยนะคะ ตักน้ำใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่แค่แค่พอนิดนิดเดียวก็พอค่ะ ประมาณสัก สองสาม ช้อนก็พอนะคะ บอนสีเขาเป็นต้นไม้ที่สามารถอยู่ในน้ำได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือที่เราทำไว้ค่ะ ก็จะเห็นว่าใบเขาเนี่ยเริ่มเยอะเป็นพุ่มนะคะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมกลัวยุงนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าแค่ประมาณ สองสาม วันเนี่ยน้ำก็แห้งแล้วค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำมากเกินไป หรือว่าเห็นมีลูกน้ำยุงลายนะคะ เอาไปเทได้ค่ะ แล้วก็ค่อยเติมน้ำใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะกับการปลูกบอนสีอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปตั้งไว้ในบ้านได้ด้วยค่ะท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ มีวัสดุปลูกแบบไหนก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ